I came here with a broken heart that no one else could see.
สวัสดีครับ Gadget Hero กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวในด้านของ gaming กันนะครับสำหรับตัว Xiaomi Redmi Note สาม Pro นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย เวลาเราเล่นเกมเนี่ย จะเป็นยังไงมั่งนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะ test สองเกมนะครับ ก็คือเกมนี้นะครับ เกม Asphalt แปด นะครับ กับ Mu Origin โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Asphalt แปด กันเลยนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมา test นะครับ ดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ผมจะเล่นโดยใช้ สามจี นะครับ สามจี สี่จี เดี๋ยวมาชมกันครับ อาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ อาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อืม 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 การบังคับก็เรียกได้ว่าก็บังคับง่ายอยู่นะครับ อืม โอ้ อืม ถ้าเล่นกะก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่สำหรับซื้อมือถือนะครับ ตัวเกมก็ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับ ก็เล่นได้ ว้าบ อืม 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 ไม่กระตุกนะครับ เล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลมาก เราจะชนะได้ไหมครับ ว้าว อืม ก็กลับมาชนะได้อยู่นะครับ อาจจะเป็น เรียกได้ว่า อันแรกๆหรือเปล่านะครับ เลยง่าย <laughs> ก็จากที่ได้ดูก็คงเห็นนะครับว่า ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ ไม่ค่อยมีกระตุกบ้าง ก็ ถ้าถามผมก็คือเล่นได้ก็โอเคเลยนะครับ สำหรับเจ้า Xiaomi Redmi Note สาม ตัวนี้ โอเค มีกระตุกบ้างนะครับ ผมว่า loading นี่อาจจะเป็นที่ตัวอินเทอร์เน็ตผมหรือเปล่า เพราะมันเป็นแค่ตัว สามจี นะครับ ผมแบกกันเนาะ อันนี้เล่นไปแล้ว มาลอง ด่านนี้กันบ้างครับ โตเกียว จบอันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูมิวกันนะครับ มิวออนไลน์ ไอ้มิวออริจิน เล่นกากก็อภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ ทดสอบให้ดูประสิทธิภาพของ ตัว Snapdragon หกห้าศูนย์ นะครับ โอเค ด่านนี้เล่นครั้งแรกเลยนะครับ โอ้โห เปิดตัวมาไม่ดีเลยครับ แซงขึ้นมาแล้ว อือหือ โอเค อือหือกลับมาเป็นที่หนึ่งแล้วครับ เวนโดนแซง อือหือ ชนไปเลย ลุยแล้วครับตอนนี้ อืม อือหือ ไม่ค่อยกระตุกเลยครับ ไม่กระตุกเลยก็เรียกว่า เรียกว่าไม่กระตุกเลยก็ได้ครับ ถ้าแพ้ก็ฝีมือครับ ผมกากเอง <laughs> เอาละครับ พุ่งไปเลย ฟึบ อือหือ โค้งครับ ขึ้นนี่ไปแล้ว มองไม่เห็น อือหือ เบียดข้างไปเลย พุ่งมาแล้วครับ จะทันไหม จะทันหรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้โห หยัดมาเลยครับ จะทันไหมครับ จะที่หนึ่งหรือเปล่า โอ้โห ยังที่หนึ่งอยู่ครับ เฉียดฉิว เฉียดฉิวมากเลยครับ <laughs> โอเค สำหรับตัวเกม Asphalt ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตัว Mu Origin กันบ้างนะครับว่า โอเค ถ้าติดขัดก็อภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตผมวันนี้หมดนะฮะ ยังไม่ได้ไปซื้อก็เลยต้องใช้ตัว สามจี เล่นนะครับ โอเค เข้าเกมไปเลย
เผชิญหน้ากับพลังของข้าศัตรูมีแต่จะถูกบดละเอียดเป็นผุยผง
ช้าเลยนะครับ เน็ต เน็ตไม่ดีนะ โอเค ลองมาไปก่อน ฟึบ มาเริ่มนะครับ มาดูกันนะฮะ จังหวะการตี monster หรือว่าอะไรครับ เป็นยังไงบ้าง นี่อืม ตัวนี้เนี่ยผมลองเล่นดูเมื่อวานสักพักหนึ่งนะครับ พบว่าถ้าเข้าไปในตัวเมือง หรือว่าอะไรเนี่ย มันจะเกิดอาการกระตุกขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอก ล่า monster ก็ไม่ค่อยกระตุกมากเท่าไหร่นะ พอไหวอยู่ครับ สู้ปีศาจไปเลยอืม ใช้ได้นะครับ เล่นเกมก็โอเคเลย เสียงก็กระหึ่มเลยนะครับอืม อืม โอเค ลาบอสเลยหรือเปล่า ไปเลยครับ ลุย เข้าไปลุยเลย สำหรับตัว Snapdragon นะครับ ตอนนี้ที่เล่นมาได้สักพักนึงแล้วเนี่ย ก็อุ่น เรียกได้ว่าอุ่นเล็กน้อยนะครับ มีอาการอุ่นของตัวเครื่องเนี่ยเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ เล่นมาประมาณเกือบเกือบสิบนาทีแล้วเนี่ย ก็ยังอุ่นนะฮะ อุ่นๆเอง ไม่ได้ร้อนมากนะครับ โอเค ฟรึบ เดี๋ยวอีกประมาณ เดี๋ยวจะลองไปล่า monster ให้ดูอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เป็นช่องทางสำคัญในการได้รับอุปกรณ์และคริสตัล เจ้าคิดว่าไม่มีใครรอดพ้นจากธนูของข้า
นะครับ พอเข้ามาในตัวเมืองก็จะกระตุกเล็กๆน้อยๆนะครับ มีกระตุกบ้าง
ค้อนเหล็กของข้า
ตีบวกไม่เพียงเพิ่มคุณสมบัติพื้นฐานของอุปกรณ์ แต่ยังเพิ่มผลลำแสงให้อุปกรณ์ได้อีกด้วย
เห็นไหมพอเริ่มมีคนมีอะไรก็ กระตุกอะครับ หรือว่าโหลด อะไรนิดหน่อยเนี่ยฮะกระตุกครับอ่า มีจังหวะกระตุกนะครับ
พลังเวทของข้าจะขับไล่ความมืดออกไป
โอเค อือฮึ
ผู้กล้า เรามาผูก
อืม นะครับนะครับในตัวเมืองอ่ะกระตุกเลย
จงจำไว้ว่า จะไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง พวกพ้องก็อยู่ข้างกายเจ้าที่นี่
ในฐานะปรมาจารย์ด้านอาวุธข้าไม่ได้ด้อยไปกว่าแฮนแซนแล้ว
โอเคมา ลุย มาดูครับนี่ ตอนที่ออกมาล่า monster เนี่ยไม่ค่อยกระตุกนะครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้น เหมือนโจมตีไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เลย หรือมันแหลกเพราะอินเทอร์เน็ตของผมก็ไม่รู้นะฮะ โอเค อาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตของผมด้วยนะครับส่วนหนึ่ง เนี่ยเริ่มช้าละอาจจะเป็นที่เน็ตนะฮะ
เลือดเดือดของข้าคงต้องอยู่ให้ห่างจากสงคราม
โอเค เดี๋ยวเราลองไปล่าปีศาจกันดู มุย ปีศาจน้ำแข็ง นี่ครับ อืม อือหือ อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ
ท่านนักรบ มาต่อสู้กับพลังเวทมนต์ของข้ากัน
อืม มีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะสำหรับตัว Snapdragon หกห้าศูนย์ นะครับ โอเค ก็จากที่เล่นไปเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่า แบตลดไปเท่าไหร่เนาะ ก็ต้องลองไม่ได้ดูนะฮะตอนแรก โอเคครับสำหรับคลิปรีวิวในด้านของ gaming นะครับ ก็ สรุปว่า ใช้ได้นะครับตัวนี้ เล่นเกมโอเคเลยนะครับ ใน ระดับที่โอเคครับ แล้วก็ตัวความร้อนนะฮะ อุ่นๆเท่านั้นนะครับ รู้สึกแค่เพียงอุ่นๆนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นร้อนมากนะครับ โอเคครับสำหรับคนที่อยากดูรีวิวด้านของ gaming นะครับ ก็ผมรีวิวสองตัวนี้ให้ดู ส่วนเกมอื่นหรือว่าอยากดูในด้านไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถบอกได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วก็ ทำคลิปขึ้นมาให้ดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I came here with a broken heart that no one else could see.